สวัสดีครับ ผมการจากช่อง KARN Ultra Anime ผู้ท่องไปในจักรวาลและโลกอนิเมะ คลิปนี้จะเป็น รีวิวเต็มๆของอนิเมะเรื่อง โทนาริโนะเคียวเคสึคิซัง หรือถ้าจะออกเสียงให้ ชัดๆก็จะเป็น
隣の吸血鬼さん。
ประมาณนี้แหละครับ ส่วนชื่อไทยก็ เพื่อนบ้านหนูเป็นแวมไพร์ เขาแปลมาว่าเงี้ยนะ ก็แน่นอนว่า ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับแวมไพร์แน่ๆเลยครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนฉากนิดนึง นะครับ ขยับนิดนึงประมาณ อันนี้ เนื้อเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้ก็จะมีอยู่ว่า เป็นเรื่องราวของ อาคาริเด็กสาวที่ หลงทางอยู่ในป่าและได้ โซฟี่จังซึ่งเป็นแวมไพร์ช่วยเอาไว้ จากนั้นเธอก็พาอาคาริไปที่บ้าน แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันอะไรประมาณนี้ จะนอกจากสองคนนี้ที่เป็นตัวละครหลักแล้วก็ยังจะมี เอลลี่เพื่อนของโซฟี่และก็ ฮินาตะเพื่อน ฝั่ง เพื่อนของ อาคาริก็นับเป็นตัวละครหลักด้วยรวมกัน สี่คน เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันของ ทั้งสี่คนนี้แหละครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนฉากที่3โอเค ปรับอีกหน่อยนึงต้องปรับประมาณ แถวนี้ ก็เรื่องราวส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากพวก พูดคุยของเด็กสาวๆว่าง่ายๆ <laughs> ก็เป็นแนวสบายๆเนาะ นึกประเด็นหลักๆมาพูดไม่ค่อยออกเลยล่ะครับ จะยกเอาประเด็นเรื่อง การอยู่ร่วมกันของ มนุษย์กับแวมไพร์ก็ดูจะหนักเกินไป สำหรับแนวแบบนี้แนวสบายๆแบบนี้นะ เป็นอนิเมะที่ สบายๆนั่งกินขนมไปหรือนั่งกินอะไรไป หรือทำอะไรไประหว่างดูด้วยก็ ยังตามเนื้อเรื่องได้ทัน อยู่ ล่ะนะ แต่ก็ระวังง่วง เวลาดูด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องบางทีมันก็ชวนง่วงเหมือนกัน ถ้าไม่ค่อยอินกับแนวนี้นะ โอเค งั้นสุดท้ายก็ งั้น สุดท้ายก็ฝากอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับช่องทางการดูอนิเมะเรื่องนี้ก็ ดูได้ที่ Flixer นะครับบ่ถูกลิขสิทธิ์นะ โอเค คลิปรีวิวนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ชวัส